นะครับกรณีนายชูวิทย์เนี่ย นะครับนายชูวิทย์เนี่ยนะครับ โจมตีพรรคส้มมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตอนสุดท้ายก็เผยธาตุแท้ของตัวเองมาว่าต้องการสั่งสอนพรรคประชาชนก็คือพูดง่ายๆ ถ้าในฐานะ ผม อยู่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผมก็มองแล้วก็จะเอาให้จมเลยอะ สกัดไม่ให้เป็นรัฐบาลให้แพ้เลือกตั้ง นะครับสังคมก็เลยถามว่านายชูวิทย์ หนึ่งทำไมกลัวพรรคส้ม ทำไมกลัวพรรคส้มว่าจะเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วมันจะกระทบต่อคุณชูวิทย์กระทบต่อพวกพ้องคุณชูวิทย์หรือเปล่า พรรคส้มเขาตั้งคำถามไปว่า นะครับว่าคุณชูวิทย์ นะรู้จักกับอดีตผบ.ทบ.หรือเปล่ารู้จักกับคุณเบนสมิธหรือเปล่า กลัว นะเขาถามว่ากลัวเนี่ยถ้าพรรคส้มชนะเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่ออดีตผบ.ทบ.คนหนึ่งหรือเปล่า หรือมันจะกระทบต่อคุณเบนสมิธหรือเปล่าหรือมันจะกระทบต่อ พวกสแกมเมอร์ ที่มาทำมาหากินในประเทศไทยหรือเปล่า นะครับนะจะกระทบเครือข่ายคุณชูวิทย์ไหมนี่พรรคส้มเขาถามไปนะ แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยคุณชูวิทย์เนี่ย นะครับก็ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับพรรคส้มเหตุใดจึงออกมาโจมตีทุกวันเลยโจมตีอยู่พรรคเดียว นะครับ นะแล้วก็พูดจาทำนองเดี๋ยวจะสั่งสอนพรรคส้มเนี่ย คราวที่แล้วเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็โจมตี พรรคน้ำเงินอุณทินเขาไปหาเสียงที่ไหนก็ไปตามโจมตีเขาขึ้นสะพานบ้างอะไรต่างๆสังคมก็เริ่มสงสัยแล้วเขาทำไปเพื่ออะไร 2-3 ปีผ่านมาอุดมการณ์ก็เปลี่ยนไปคราวที่แล้วก็ โจมตี พรรคของคุณอนุทินตอนนี้มาโจมตีพรรคส้ม นะฝากไปถึงคุณชูวิทย์เนี่ย ไม่ชอบส้มเนี่ย เราก็ไม่ต้องเอาความเห็นของตัวเองไปตัดสินพรรคเขาเพราะว่าวันที่8 กุมภาพันธ์เดี๋ยวประชาชนก็ตัดสินเอง นะ นะการที่ท่านไปโจมตีซ้ำๆนะครับโดยอาศัยว่าท่านเป็นอดีตนักการเมืองเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีคนติดตามเยอะมีคนเชื่อเยอะ มันก็คือการ ทำลายพรรคส้มหรือเปล่าลองถามดูดิว่ามันเป็นทำลายคะแนนนิยมเขาหรือเปล่าถ้าเขาเสียหายเขาอาจจะดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์หรือเปล่า เพราะว่าอะไรเพราะเจตนาคุณชัดเจนเลยเพราะคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ไปนั่งออกรายการโทรทัศน์ นะก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ ให้พรรคนั้นพรรคนี้เขาเสียหายแต่ถ้าเกิดเขาดูแล้วทำให้คะแนนนิยมเขาลดลงนะ ไปใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จนะจะอ้างเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ไม่ได้นะไปบิดเบือนอะไรเงี้ยเหมือนอย่างพี่หนูเนี่ยไปบอกเฮ้ย สุปจีเป็นคนนอกเนี่ยมีคนไปบอกนะพรรคพี่หนูสุปจี พี่หนูบอกไม่ใช่สุปจีเป็นคนในเป็นสมาชิกพรรคอันนี้ก็เป็นบิดเบือนใส่ร้ายนะ ทำให้คะแนนนิยมเขาเสียเอ้ยเอาคนนอกมาแบกไม่มีปัญญาหาคนมีความรู้หรือไงอันนี้ก็ไม่แฟร์ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะ อย่างกรณีคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ชอบพรรคส้มเนี่ยอย่าเอาความเห็นของตัวเองไปตัดสิน พรรคส้ม นะครับไม่อยากให้เขาชนะเลือกตั้งอยากจะสั่งสอนอยากอะไรต่างเนี่ยผมว่า มันไม่น่าจะถูกต้องนะแล้วคุณชูวิทย์ก็อายุเยอะแล้ว60กว่าแล้วถ้าจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะมีจิตใจที่เป็นธรรม นะครับนะผมคิดว่านะเหมือนผมเนี่ยผมไม่ชอบพรรคไหนเราก็ไม่ต้องไปโจมตีเขา เราก็ไม่พูดถึงเขาไปจบเหมือนคุณสรยุทธ์บอกเฮ้ยไอ้พรรคนี้ติดต่อมาอยากออกรายการบอกเสียเท่าไหร่สรยุทธ์บอก ถ้าทำกับผมแบบนี้ก็เท่ากับไม่เคารพกัน ไม่ให้เกียรติกันคิดว่ารายการเขาใช้เงินซื้อได้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เชิญมาออกรายการ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะติดตามการเมืองเนี่ยใจเป็นกลางๆดีทุกพรรค พรรคประชาธิปัตย์ก็ดีนะครับเรตติ้งก็ดีในกรุงเทพในภาคใต้ก็ดียอมรับแต่กระแสจะพอไหมจะสู้ภูมิใจไทยได้ไหม เพราะภาคใต้เนี่ยมันแข่งกันสองพรรค ระหว่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย นะครับแต่ถ้าดูจากบ้านใหญ่แล้วเนี่ยภูมิใจไทยเขาก็มีภาษีดีกว่าอันนี้เราวิเคราะห์กันตามเนื้อผ้า แต่กระแสภูมิใจไทยอาจจะสู้ประชาธิปัตย์ไม่ได้ทางภาคใต้ นะครับแต่กระแสโดยรวมปกติพรรคภูมิใจไทยเขาไม่ค่อยมีกระแสนะ เขามีแต่เพราะบ้านใหญ่ แต่ตอนนี้ภูมิใจไทยมีบ้านใหญ่ด้วยมีกระแสด้วยอันนี้ก็น่ากลัวนะว่าพรรคเขาอาจจะมาที่หนึ่งหรือที่สองหรือภาคใต้เขาอาจจะกวาดเกือบหมด ก็เป็นไปได้ส่วนประชาธิปัตย์ก็ต้องเร่ง ทำยังไงให้กระแสพรรคมันแรงขึ้นแรงขึ้นเหมือนกระแสส้มในปี66ถ้าประชาธิปัตย์ทำได้มันก็มีโอกาสจะได้สสมาแต่การจะได้สสเขตเนี่ย เป็นเรื่องยาก ทางภาคใต้เพราะมันมีระบบอุปถัมภ์ระบบบ้านใหญ่คำว่าบ้านใหญ่เนี่ยเขาดูแลประชาชนมานานต่อเนื่อง เคยดูแลพาไปเที่ยวไปกินช่วยลอกท่อน้ำท่วม อะไรดูแลแจกส่งแจกเสื้ออะไรกันคือบ้านใหญ่มันมีผลต่อการเลือกตั้ง มันมีผล อันนี้ก็เราวิเคราะห์กันตามเนื้อผ้าอย่างทางภาคตะวันออกเนี่ย บ้านใหญ่กับบ้านใหม่ก็รวมตัวกันแถวชลบุรีพรรคส้มก็เหนื่อยหน่อย นะครับเพราะอะไรมันเอาก็บ้านใหญ่กับบ้านใหม่ต่างคนมีคะแนนจัดตั้ง คะแนนจัดตั้งคือคะแนนที่เขาดูแลประชาชนมานานแล้วนะอาจจะประมาณสัก 20-30% เพราะฉะนั้นพรรคส้มจะชนะ มันก็ยาก ยกเว้นว่าอะไรไหมโอ้โหกระแสมันแรง ไม่เอาบ้านใหญ่ นะครับนะ ต้องการคนรุ่นใหม่เลือกไปแบบเดิมก็เหมือนเดิมพรรคส้มก็ต้องไปแนวนี้ อยากได้แบบเดิมก็เลือกบ้านใหญ่อยากได้แบบใหม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงต้องเลือกส้มแต่กระแสพวกนี้มันจะไปได้ขนาดไหนล่ะ ระยองเนี่ยผมถามเนี่ยทนายไพศาลลงเขตหนึ่งระยองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอ้โห นะโอ้โหกระแสกระสุนอะไรต่างมันเยอะแยะมันไม่ใช่ง่ายนะ การเลือกตั้งเนี่ยเราไม่ใช่มาดู การวิจารณ์ทางโซเชียลอย่างเดียวนะมันต้องดูคนในพื้นที่ด้วย นะครับหลายคนที่เขาไม่ตอบแบบสอบถามก็มีนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เราฟังข่าวฟังอะไรต่างๆเราอย่าไปอินอย่าไปอะไรเราไม่รู้เรื่องหรอกใครเป็นใครใครเลวใครชั่วเราไม่รู้หรอกเราก็ดูไว้ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน เนี่ยมาดูพี่เดแล้วไม่ชอบไว้เลื่อนผ่านไปเราก็ไปดูช่องอื่น ไม่ใช่เราไปอยู่ผิดที่ นะเอาความเห็นของตัวเองไปตัดสินคนอื่นเหมือนอย่างกรณีคุณชูวิทย์เนี่ย นะครับไม่ชอบพรรคส้ม ก็ความเห็นของตัวเองไปตัดสินว่าพรรคส้มไม่ดีพรรคอ่อนหัดเสียค่าโง่เสียรู้ต้องโดนสั่งสอนอย่างเงี้ย คือเราไม่ชอบส้ม เราก็อย่าเอาความเห็นของตัวเองเนี่ยไปตัดสินพรรคส้มไม่ชอบแล้วก็ไปพรรคอื่นไปเชียร์ไป นะไปโจมตีเขาเดี๋ยวเขาก็อาจจะฟ้องร้องเอาได้ ถ้ามันเรื่องมันบิดเบือนไม่เป็นความจริง ผมพูดเสมอ นะครับเราเป็นนักชิม วันดีคืนดีก็ไปนั่งกินอาหารร้านเขา แล้วเสร็จแล้วก็ใช้ลิ้นตัวเองไปตัดสินว่าร้านนี้อาหารไม่อร่อย นะเราอาจจะไม่ถูกปากแต่คนอื่นเขาถูกปากเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปใช้ลิ้นตัวเองไปตัดสินอาหารร้านเขาว่าไม่อร่อย นะครับเหมือนผมกำลังจัดรายการเนี่ยคนไม่ชอบก็เป็นไงก็กดออกไป กดออกไม่ต้องมาดู ท่านอยู่ผิดที่